รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็มีแต่รถที่ไม่ยอมจอด มักมีแต่เรื่องวุ่นวาย ทุกแห่งทุกหนก็คงจะเหมือนกันแต่มีอยู่ที่หนึ่งนั้นที่มันไม่เหมือนใคร ที่นี่เป็นที่เดียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสี่แยกแปลกดี
สี่แยกแปลก และในวันนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่กับนักแสดงสุดหล่อมาเท่ที่จะปฏิบัติภารกิจเท่ๆให้กับเรานะครับน้องอาร์ตี้ธนฉัตรครับ
เย้
สวัสดีครับอาปุ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับภารกิจเมื่อวานนี้น้องอาร์ตี้ได้ไปทำภารกิจดริฟท์รถบังคับ
ครับ
เล่าให้ท่านผู้ชมฟังดีกว่าครับว่าเมื่อวานนี้ทำอะไรมาบ้าง
ก็เมื่อวานได้รับภารกิจไป
ครับ
drift รถบังคับ
ครับ
ก็ได้ไปเจอกับพี่คนหนึ่งชื่อพี่พีทครับ
ทองเจือ
โอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ พีทแมดทอยครับเป็นเจ้าของร้านของใช่ครับ
พี่แม่จอยอ๋อคนละคนกัน
อ๋อ
ก็ไปเจอเขาเป็น
ครับ
ปรมาจารย์ของผมเอง
ครับ
เขาสอนการแบบว่าก่อนจะ drift เนี่ยต้องรู้จักการแบบว่าแต่งรถทำอุปกรณ์รู้จักพวกอุปกรณ์ในการทำรถก่อน
ครับ
ก็เริ่มจากการแกะกล่องหยิบเอามันออกมา
ครับ
ไม่มีใครห้ามไม่มีใครเบรก
เอาไปเรื่อยๆฮะ
ต่อ
ก็ไม่ครับ
เดี๋ยวตั้งแต่หยิบกล่องมาไป
ผมอยากฟัง
ก็คือเขาก็จะแบบว่าให้รู้จัก body
อ๋อ
รู้จักพวกมอเตอร์
บอดี้ ครับ
หรือว่า ตัวบังคับ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้แบบรู้สอนการแบบตัด body หรือว่าการเจาะ body หรือว่าการจูนวิทยุให้มันเข้ากับไม่ให้มีสัญญาณมารบกวนอะไรอย่างเงี้ย
แล้ววันนี้เนี่ยจะทำอะไรครับ
วันนี้แหละครับ
ครับ
วันนี้ผมก็จะมา drift รถโชว์ในรายการครับ
เฮ้ย
สิ่งที่ผมไปเล่าเรียนมาเนี่ยผมจะมาโชว์ในนี้แหละครับ
หมายความว่าวันนี้นะครับ พลาดไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่าพวกเราทุกคนรวมทั้งคุณผู้ชมทางบ้านนะครับจะได้เห็นลีลาของน้องอาร์ตี้แล้วในการ drift รถ
ส่งกำลังใจมาให้ผมได้ที่ SMS 4221899 ผมก็จะโชว์ลีลา
อืม
มันจะมีจิตวิญญาณอยู่ในตัว
อืม
มันจะไปเรื่อยๆมันจะไปข้างหลัง
อืม ทำไม
ผมพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเหรอครับงั้นอย่ารอช้าครับไปชมกันต่อเลยครับท่านผู้ชมครับ
ผมอยากจะบอกว่าเสียดายจริงๆครับคือจริงๆแล้วเนี่ยทางรายการจะให้ผมมาเรียนรู้การ drift การฝึกแล้วก็การแข่งเพราะวันนี้จะมีการแข่งขันด้วยแต่เสียดายพี่ฝนตก
ตอนแรกพี่ก็เตรียมรถให้น้องเยอะมาก
เยอะมากเยอะนี่คือทำไปทำอะไรเผื่อกันพังครับผมพี่พีทช่วยเล่นท่าให้ดูหน่อยว่ามีท่าอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ กันพัง ครับก็ถ้า
เอาแบบ basic ก่อน
รถนะครับ drift นะครับจะมี3 step นะครับ
ครับ
step แรกก็คือ เราแค่ฝึกเข้าโค้ง drift ก่อนแต่ไม่ต้องเป็นวงกลม
ครับ
ครั้งที่2จะเป็นวงกลมครั้งที่3จะเป็นขั้นเทพคือเลข8ก็คือวิธีการนะครับเราก็เร่งเลี้ยวแล้วปล่อยครับแล้วหยุด
กลม เลี้ยวแล้วปล่อยเลี้ยวแล้วปล่อย
แล้วหยุด แล้วหยุดนะหยุดนะ
อ้อ
หนึ่ง step ก่อน
นี่คือครึ่งวงกลม
อ่ะลองเร่ง หมุนครับยังไม่ผ่าน
เอาไป
ไม่ได้ครับ
อ้าว
นี่คือหมุนหมุนธรรมดา
โอ้
เป็นที่เดียว ที่นี่เป็นที่เดียว
สนับสนุนโดยใหม่ e l s a f Smooth Intense จาก L'Oreal Paris
เอางี้ดีกว่า เมื่อกี้ท่าครึ่งวงกลมไปแล้วผมอยากจะรู้ว่ามียากกว่าพวกแบบครึ่งวงกลมโดนัทหรือเลข8ไหมครับ
ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเชิญผู้ชายทางด้านตรงนี้มาอีกที
งั้นเดี๋ยว มีเชี่ยวชาญคือเก่งกว่านี้
เก่งกว่านี้
โอ้โห
น่าจะเนียนกว่าผม
ปรมครูของปรมครู
ใช่ครับคุณตุ้ยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ผมถามพี่พีไปว่ามีท่ายากกว่าพวกแบบครึ่งวงกลมหรือว่าโดนัทหรือว่าเลข8ผมอยากให้พี่ตุ้ยลองสาธิตให้ผมดู
ครับ ได้ครับ คือรถ drift หลักๆก็คือว่า basic เราต้องได้ก่อนถ้ายากไม่ได้จำกัดว่าเป็นท่าอะไรมันจำกัดว่าเราจะสร้างสนามเนี่ยเป็นรูปแบบไหน
ครับ
basic ก็คือมี2ตัวก็คือ วงกลมเป็นเลข0แล้วก็เลข8ถ้า2ท่าได้เนี่ยสนามอะไรก็ไม่ต้องกลัวครับ
Ugly Prince.
ต่อมาก็คือท่าเลข8 นะครับ
เลข8ครับ
โอเคทีนี้พี่ลองทำให้ดูแล้วเนี่ยทีนี้ถึงคิวน้องอาร์ตี้แล้วนะครับ
ครับ พี่จะเอาแบบ basic หรือแบบยากเลยครับ
เริ่มจากวงกลมก่อนละกันครับ
ไม่เอาแล้วพี่ เอาแล้วเล่นยากอ่ะ ขอกลับบ้านไปซ้อมได้ไหมเหนื่อยก็เหนื่อยแล้วทั้งวันแล้วในซ่อมรถไม่ได้ซ่อมสร้างรถขึ้นมา
ครับ ครับ ได้ครับ
แต่ว่าต้องมี
มีแต่
มีแต่ครับวันนี้ฝนตกใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้ฝนตกแข่งไม่ได้
อ่า พอดีพี่ถามทีมงานแล้ว
ครับ
ยังไงอาร์ตี้ก็ต้องแข่ง
คือต้องแข่ง
ยังไงก็ต้องแข่งอยู่ดี
ที่
แข่งที่สตู
โอเคงั้นขอบคุณมากขอบคุณพี่พีแล้วก็พี่ตุ้ยมากครับผมขอบคุณมากครับเอาละครับวันนี้ภารกิจก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วครับตั้งแต่เมื่อเช้าก็รู้สึกสนุกดีครับแล้วก็เป็นอะไรที่แบบไม่เคยทำมาก่อนคือแบบเมื่อเช้าไปดริฟท์รถแล้วก็แบบโดนจับไปนั่งโดยที่ไม่รู้ตัวแต่กลับแบบชอบก็เลยขอไปสัก
ครับขอบคุณครับ ครับ
2-3 รอบก็สนุกดีครับแล้วก็เมื่อตอนบ่ายๆก็ ได้มาเล่นรถบังคับแบบ drift ดูก็แบบยากเหมือนกันจริงๆจะมีการแข่งหรือว่าจะได้ลงสนามจริงแต่เสียดายฝนตกก็ไม่เป็นไรแต่ว่าพี่ๆเขาจะให้ไปแข่งในสตูก็เดี๋ยวผมกลับบ้านไปฝึกซ้อมก่อนแล้วกันเจอกันที่สตูครับวันนี้ไปแล้วกันครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับและขณะนี้นะครับเรากำลังยืนอยู่กับคุณกฤษณะสามีหรือคุณพีทเจ้าของอาณาจักรของเล่นแมดทอยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสัดีครับ
สวัสดีคร บ
นี่แหละครับอาปุพี่เต๋อครับ
ครับ
ครับ
นี่คือปรมาจารย์สอนดริฟท์ของตี้ครับ
ของเล่นเยอะแยะมากมายเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวให้คุณพีชช่วยแนะนำหน่อยครับว่าอะไรเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ ตัวนี้จะเป็นฮอเฮลิคอปเตอร์4 Channel ครับ ราคาอยู่ที่ 3,000 กว่าบาท
มีเป็นฮอนกฮูกไหมฮะ ผมอยากให้มันบินกลางคืนอะ
โอ้ตายเลยครับตรงนี้
บินกลางคืน
มันมีแต่ฮอหีบครับ
หอ มันหอครับอาร์ตี้
ข้ามช็อตนี้ก่อนเป็นตัวนี้ครับ
ฮะ
ครับผม
ฮอ6 Channel ครับ ตัวนี้เป็นฮอที่เขาใช้เล่นตีลังกาเล่นท่า ที่ตีลังกากับ
อ๋อ
คือไอ้คำว่า Channel นี่คือ
ครับ
ช่องทางในการเล่นช่อง
ช่องทางในการเล่นมากกว่าอันนี้ 4 Channel ก็คือเล่นได้4อย่าง
ใช่ ใช่ครับ หลักการของการบังคับฮอคือต้องบังคับทิศทางให้ถูกต้อง คนที่บังคับฮอแล้วตกก็คือคนที่บังคับแล้วหลงทิศ
ไอ้ตรงนี้ทำได้กี่อย่างก็คือ2
ตรงตอนบังคับอะ
เดิน
Channel ไหมฮะคือ 3 Channel ฮะ
3 Channel ครับ เดินหน้าถอยหลังนี่คือ1เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ขึ้นลง
ขึ้นลงอ๋อ
แต่ตอนนี้จะมีแถมเป็นจุด5อีก ตัว gyro
ใจโล
เป็น gyroscope คือตัวทำให้ฮอมีเสถียร
ไจโร
ไม่หมุนในขณะที่เล่น
โชว์
น่ะ
ได้เดี๋ยว
ได้ไหมฮะ
โชว์ได้ไหมฮะ
ตัวนี้ได้ครับ
โชว์ได้เหรอครับ
ใช่ครับ
เอาถอยหลังถอยหลัง
เดี๋ยวฟันปลาครับ
ฮะ
โอเคครับ
เหรอฮะน่ากลัวขนาดนั้นเหรอฮะ
เดี๋ยวโดนตาครับเขาบอก
จะโดนตายายจะไม่ว่า
อุ้ย
อาร์ตี้
ไปแล้ว
อ๋อนี่ไงโอ้
โอ้มีไฟด้วยโอ้ย
เธอ
เฮ้ย
ทำเป็นเล่นป่ะ
เอาเดี๋ยว
โอ้โห
อ๋อมันไม่หมุนเนี่ยมันจะอยู่นิ่งเลยใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับ
พี่พีชโชว์ไปแล้ว
ครับ
อาร์ตี้ลำนี้ของอาร์ตี้เลย
อ่า
สบายครับ
อาร์ตี้โชว์ได้อยู่แล้ว
โอเคเปิดก่อน
เปิดตัวนี้ก่อนครับ
เอาเหรอ
เฮ้ยไหวไหมเนี่ย
แล้วก็เปิดนี่นะครับ
ก่อนที่อาร์ตี้จะแข่งขันการ drift รถนะครับวันนี้เนี่ยอาร์ตี้จะโชว์ให้ดูครับความสามารถอันสุดยอดของอาร์ตี้นะครับ
ครับ
ลุยเลยอาร์ตี้
ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อน
ไม่เคยโชว์เลย
เดี๋ยวกล้องจับสีหน้าอาร์ตี้หน่อยครับ
ครับ
ตอนจะบิน
ผมพร้อมแล้วครับ
ไป
เหงื่อหยดไหมครับ
ยังไม่หยุดครับ
อาร์ตี้ไปเลย
อ๋อ
เฮ้ยพี่
เฮ้ยอาร์ตี้
อ๋อ
ไม่น่าเลย ไม่เป็นไรครับ
ต้องการพิสูจน์ว่า
ครับ
แข็งแรงทนทานใช่
ครับ
ครับ
ไหมคุณตี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไม่เป็นไรเลยครับ
ไม่เป็นไร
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 เลย
เลยครับ
อาตะกี้เห็นน้ำเงินอยู่900กว่าบาท
ใช่
เหงื่อแตกแล้ว
คืออะไร โอเค
ดีมากดีมากต่อไปครับ
โอเค
โซนต่อไปเลยดีกว่าครับ
ต่อ ไปต่อ
ตัวนี้เป็น chopper ครับ
อืม
โอ้ย
เป็นงานที่แบบว่า
วันนี้มันสวยมาก
สเกล ใช่ครับ
อืม
คือคนจะชอบสะสมรุ่นนี้ จะเห็นคนทั่วไปเขาชอบสะสมรุ่นนี้ที่เป็นแบบสเกล
ฮะ
ครับ
แต่ตัวนี้พิเศษกว่านั้นก็คือ
คือ
สามารถบังคับวิทยุได้
ฮะวิ่งได้เหรอ
อ๋อเพราะว่าปกติแล้วมันจะวิ่งไม่ได้
วิ่งไม่ได้
อืม
ครับ
เห็นไหม
มันจะวิ่งแล้วครับ
เครื่องแรงเครื่องแรงเครื่องเขาแรงเครื่องเขาแรง
เรือลำใหญ่ขนาดนี้
ครับ
เป็นเมื่อน้ำท่วมที่ผ่านมาครับเขาใช้ในการลากสลิงไปให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ครับ อ๋อใช้เรือแบบนี้เลยเหรอครับ
เรือแบบนี้ครับ คนซื้อไปเยอะมากใช้การ
ลากสลิงคือลาก
สลิงคือเชือก ทำ
สิ่งของต่างๆนานาที่จะให้
ยังครับแค่เชือกเปล่าๆแค่นั้นครับ
ลากเชือกเปล่าๆ
อ๋อเพื่อให้ลิงก์กันได้เพราะว่าเราไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ที่น้ำท่วมได้
เพื่อให้คน ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วคนในพื้นที่ก็ออกมาไม่ได้
ใช่ครับ
ดังนั้นต้องมีเชือกที่แบบคอยดึง
ใช่ครับเพื่อดึงสิ่งของให้เขา
อ๋อก็ส่งเชือกให้
อ๋อ
ส่งเชือกไปให้
ส่งเชือกให้เป็นเรือส่งเชือก
แล้วปลายเชือกก็มีของของเรา
อ๋อ
ใช่ครับ
ที่คนทางบ้านก็จะดึง
ดึงของเข้าไป
จนกระทั่งเอาของไปถึงตัวเขาได้นะอ๋อ
ใช่ครับจะใช้เรือลำนี้
โอ้ถือว่าเป็นเรือที่มีประโยชน์มาก
ใช่ครับอันนี้
ใช่ครับ
รถถัง
เป็นรถถัง
ฮะ
ครับ
สามารถเล่นได้3อย่าง เล่นในน้ำก็ได้
เล่นในน้ำ
บนบกก็ได้
ครับ
ยิงกระสุนก็ได้
โอ้โห
เฮ้ย
คือกลางล้อครับ
ฮะ อะไรนะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย น่า
นี่
นั่นแหละ
แล้วเล่นได้เลย
เอ้ย
แรงครับตัวนี้แรงแล้วก็นี่จะเป็นกระสุน
เอาเวลาเดียว
BB
ยิงด้วยเหรอใส่กล้อง
เดี๋ยวนะครับมันยิงไปมันโอเคป่ะฮะ
โดนกล้องแตกไหมฮะ
ไม่ถึงกับปืนอัดลม
อ๋อไม่ถึงกับแตกครับแต่ถ้าเกิดอยู่ระดับตรงนี้เจ็บครับ
ไม่ของแตก
ถ้าอยู่ไกลไม่เป็นไร
อ๋อ
อ๋อ
นั่น
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยเฉียวหน้าพี่ก้องไปเลยครับ
ไกลด้วย
โอ้
<laughs> ตัวนี้สำหรับว่าถ้าคนเริ่มต้นเล่นจริงอ่ะแล้วอยากไม่จ่ายเงินถึงราคาหลายพัน
ครับ
ฮะ
แนะนำตัวนี้ครับไม่ถึงพัน นะฮะ
อืม
การดิฟก็เล่นง่ายๆครับ
นั่นนั่น
ง่ายๆแล้วเนียน
โอ้โห น่า
โอ้ยดิฟมันมากเลยอะ
โอ้โห
ครับ
แล้วปุ่มดิฟมันคือตรงไหนอะครับ
อ๋อเป็นการบังคับเลี้ยวครับเรื่องนี้ครับเดี๋ยว
ยังไงครับ
ก็คือการเร่งตรงนี้วิธีการเร่งง่ายๆครับเร่งสุด
ครับ
เลี้ยวแล้วก็ปล่อยมือก่อนอันดับแรกลองดูได้ครับ
เร่งสุดเลี้ยวแล้วปล่อยมือครับ
ใช่
เร่งสุดไม่ต้องคลายคันเร่งเลยครับเพราะได้มีเกียร์เดียว ลองดู หลุดเฟรมครับ เกือบได้แล้วครับ กลับมาก่อนครับ
เฮ้ยรถไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
กลับมา
เอากลับมาให้หน่อย
นี่ต้องให้อาร์ตี้เล่นครับ
มาแล้ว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 โอ้โหโอ้โหดิฟแล้วดิฟแล้ว
รถติดลมแล้วครับ
ติดลมติดลม
โอ้ยอาย
คุณพี่ครับจริงๆแล้วนะของเล่นพวกนี้น่าจะไม่ใช่หาซื้อกันได้ง่ายๆใช่ไหมครับหรือว่าอาจจะไม่ใช่ของเล่นที่จะให้สำหรับเด็กเล่นอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฮะ
แต่ว่าคือเขามีหลายแบบให้เลือกในเว็บของเราครับมีหลายแบบให้เลือกทั้งเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้
ฮะ อ๋อ
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่100 กว่าบาท ถึงหมื่นก็มี
อืม
ถึงหมื่นก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่หน่อยถ้าเด็กก็อาจจะไม่ถึงพันเนี้ยเขาก็เล่นกัน
อืม อื ม
ลูกค้าเราก็เลยทุกกลุ่มครับไม่เน้นว่าผู้ใหญ่หรือเด็ก
ฮะ อืม
ครับ
ครับก็เรียกได้ว่าสำหรับคนที่เป็นคอสะสมของเล่นหรือว่าคนที่ชอบเล่นของเล่นนะครับก็คงจะจุใจหนำใจกันเลยกับของเล่นต่างๆที่เราสรรหากันมาให้
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่า ไฮไลท์ของเราครับ น้องอาร์ตี้ครับ
ครับ
ฮะ
จะต้องไป drift รถบังคับอย่าลืมนะลืมไหมเนี่ย
อุ้ย drift ไม่ได้ครับในสตูมันเล็กไม่สามารถ drift ได้
เหรอ
ใช่ครับ
หาเรื่องชิ่งใช่ไหมครับ
จริงๆพี่เต๋อลองดูดิเมื่อกี้
ครับ
drift ก็เป็นไงทำของเขาพังแล้ว
เดี๋ยวนะครับน้องอาร์ตี้ครับรายการสี่แยกแปลกดีของเรานะครับ
ครับ
ภารกิจมายังไงเราไม่ปล่อยให้มันไปง่ายๆครับเราได้เซตสนามแข่งไว้ด้านนอกเรียบร้อยแล้วอาร์ตี้เอ้ย
คือต้องแข่ง
ใช่ครับผม
ฮะ
ก็ต้องเลยตามเลยครับ
ก็ใช่ครับ
แล้วรู้สึกคุณพี่จะมีผู้แข่งขันกับคุณอาร์ตี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ผมเตรียมระดับเซียนให้คุณอาร์ตี้แล้วครับเพราะว่าผมมั่นใจว่าลูกศิษย์ของผมต้องทำได้ดีแน่นอน
ระดับเซียน
นี่เห็นไหม
ก่อนที่จะเตรียมระดับเซียนเนี่ยอาจารย์ช่วยติวก่อนลงแข่งแล้วกัน
เอาละครับ
ได้ครับ
ช่วยผมด้วยถ้าไม่ช่วยผมนั่นแหละ
ได้ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ตื่นเต้นเร้าใจแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะมาพบกับการแข่งขันดริฟซิ่งวิ่งให้ถึงฝันกันครับสักครู่ครับ
ที่นี่เป็นที่เดียว ที่นี่เป็นที่เดียว
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราทุกคนนะครับยืนอยู่ที่ลานจอดรถอสมทนะครับซึ่งแปลงสภาพให้เป็นสนามแข่งรถวิทยุบังคับครับ
เอาละครับแต่ก่อนที่เราจะไปแข่งขันกันนะครับเดี๋ยวเรามาถามคุณพีทก่อนดีกว่าว่าการแข่งขันในรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นอะไรครับแล้วก็มีทั้งหมดกี่รุ่นครับ
การแข่งจะมีทั้งหมดแบบสองรุ่น ที่ผมได้เล่นมาก็จะมีแบบ drift กับแบบ
ดิฟ
touring touring นี่คือความเร็วซึ่งกำลังจะแข่งณบัดนี้
อ๋อ โอเค
ครับแล้วตอนนี้ครับเราก็มาถามคุณอาร์ตี้บ้างดีกว่านะครับเป็นไงบ้าง
ครับ
ผมพร้อมครับไอ้พร้อมอ่ะพร้อมอยู่แล้ว
พร้อม ฮะแล้วความรู้สึก
รู้สึกตอนนี้เสียวครับ สี่คันเหมือนจะเป็นคันสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอแม่
แม่
ทำไมดูถูกตัวเองขนาดนั้นคุณอาร์ตี้
อาจจะไปพลิกมาเป็นที่สองก็ได้ครับ
นั่น
ในเมื่อน้อง
ไม่เอาที่หนึ่งด้วยไม่เอาที่หนึ่งด้วยเอาที่สอง
เดี๋ยวน้องอาร์ตี้พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมครับ
เดี๋ยวให้พี่ๆจาก KRT เนี่ยแนะนำรถตัวเองก่อนดีกว่าเผื่อเวลาลุ้นเวลาเชียร์เนี่ยจะได้ลุ้นกันถูกครับ อ่ะของพี่คันนี้ใช่ไหมฮะ
ผมครับแชมป์ KRT ครับรถสีขาวครับ
โอ้ชื่อแชมป์ด้วย
ผมโอ KRT ครับรถสีชมพูครับ
เดี๋ยวนะฮะรถสีชมพูครับ
ครับผม
โอ้แล้วพี่สักเยอะขนาดนี้พี่รถสีชมพูดูเข้ากับพี่ดีนะครับ
หวานครับ
ถัดไปเลยดีกว่าครับ
ตุ้ยแมดทอยครับรถสีเขียวครับ
ตุ้ยแมททอยรถสีเขียวแล้วก็
ครับผมอาร์ตี้ครับรถสีเทามีมังกรแดงเต็มรถรอบคันเลยครับ
นี่
โอ้โห
ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สองก็ที่สามที่สี่ครับ
นี่ ฮะ
เฮ้ย
มันมีอยู่4คันนะ
อยู่สี่คันก็ไม่นี้แหละครับ
ครับ
ทุกอันดับเลยอ่ะ
เอาละครับผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนพร้อมกันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนไปแข่งขันกันเลยครับ
เอาลุย
เอาละครับก่อนที่จะมาเริ่มแข่งขันกันนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายกติกาก่อนละกันกติกาเรา soft ๆเบาๆดีกว่า
ฮะ
ตามสไตล์วัยรุ่นเอาสัก5รอบพอ
อ่า
5รอบนะครับสนุกๆนะครับ
อ่า ดีครับดีครับ
ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับผมนับถอยหลังเลยนะครับ
ครับ
3 2 1ไปเลยครับ ไปแล้ว
เอาเข้าไป
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยอาร์ตี้อาร์ตี้อาร์ตี้
อาร์ตี้เก่งมาก อาร์ตี้เก่งมากอาร์ตี้พี่ โปรดสังเกตรถปลามังกรที่ดีนะครับท่านผู้ชมมาแล้ว
เหมือนจะนำนะฮะ
เขานำไปแล้วครับ ตกลงใคร
อาร์ตี้ครับ
อาร์ตี้ออกนอกสนามไปแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
อาร์ตี้เข้ามาอาร์ตี้กลับมา ตกลงขนาดนี้ใครชนะเนี่ย
นั่นหนักเลยครับทีนี้
เอาละครับ
ไปนี่ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เอาละสิ
มันมีสิ่งกีดขวางด้วย
เอารถเป็นไร
ฮะ
รถเป็นไร
อาร์ตี้
รถเป็นไร
อาร์ตี้หมดแรงแล้วอาร์ตี้หมดแรงแล้ว
รถเป็นไร
อาร์ตี้ชงหน่อย
อาร์ตี้หมดแรงแล้ว
รถเป็นไร
<laughs> นี่ก็
รถเป็นไร ไป
อาร์ตี้ อาร์ตี้
โอ้รถพังอ่ะ
ตอนนี้กี่รอบแล้วนะครับตอนนี้น่าจะรอบที่4โอ้ย
นี่ใครจะเข้าเนี่ยใครจะเข้าเนี่ย
รอบที่4แล้วครับ
สี
รอบสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้
แล้วสุดท้ายรถ
รอบสุดท้ายแล้วครับใครจะเข้าที่1เข้าไปแล้ว
ใช่เหรอ การแข่งขันเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งเรารู้อย่างเดียวว่าคุณอาร์ตี้แพ้ครับ <laughs> อย่างอื่นเราไม่รู้เลยเพราะเราดูไม่ทันครับ คุณอาร์ตี้แพ้ใช่ไหมเห็นชนโน่นชนนี่ตลอดเวลาเลย
ครับ คือรถมันแรงนิดนึง
อ๋อรถมันแรงรถมันแรง
รถมันแรงนิดนึงก็เลยอาจจะชนนู่นชนนี่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อมันแรงคือมันแรงกันแหละ
อายพูดมาก
<laughs> เอางี้ดีกว่าถามคุณพีทดีกว่าว่าจริงๆแล้วใครชนะฮะสำหรับผู้แข่งขันทั้งหมด
ครับ
ถ้าสรุปการแข่งขันนะครับ คนที่ชนะอันดับหนึ่งก็คือคุณแชมป์นะครับจากสนาม KRT นะครับ
อืม
ฮะ
แล้วก็รองลงมาคือคุณโอนะครับจากสนาม KRT เหมือนกันนะครับ และที่ 3 ก็คือคุณตุ้ยจากร้านแมดทอยนะครับ ครับสำหรับคุณอาร์ตี้นะครับจะได้ที่สุดท้ายนะครับ เนื่องจากรถเกิดอุบัติเหตุชนคว่ำขณะการแข่งขัน ซึ่งการแข่งขันจริงนะครับ ถ้ารถเกิดชนอย่างเงี้ย ถือว่าจะแข่งต่อไม่ได้ ต้องอาร์ตี้ต้องรีบวิ่งไปซ่อมรถนะครับ แต่ซึ่งทำไม่ทันโดนเข้านอกรอบไปแล้ว
อ่า โอ้
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าปรับแพ้ไป
เราแพ้ไป
ถ้าทำทันเหรอ
ก็แข่งต่อได้ครับ
ก็แข่งต่อได้แต่พอดีว่ารถมันแรงไปนิดนึงก็เลยชนนู่นชนนี้ไม่งั้นผมก็อาจจะที่หนึ่งที่สองครับ
แข่งต่อได้อ๋อ อ๋ออย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยนะฮะ
อาร์ตี้อาร์ตี้อาร์ตี้ อายเขาอาร์ตี้
อายเหมือนกัน
นะ เอางี้ดีกว่า ให้คุณพีทนะครับสรุปคะแนนน้องอาร์ตี้ดีกว่าว่าจากคะแนนความพยายามนะทั้งหมดเนี่ยเต็ม10เนี่ยได้เท่าไหร่ครับ
เออ
จากที่ผมได้ไปเป็นเทรนเนอร์ให้เขานะครับตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาได้เล่นเลย
ครับ
อาร์ตี้นะครับจับรถครั้งแรกนะครับแค่กดรีโมทนิดเดียวครับรถนี่หมุนเลย
อ๋อโอ้ย
หมุนเลยนี่แบบว่า คือถ้าเกิดตอนนั้นก็คือระดับแบบ น้อยกว่า1อะติดลบอะครับ
ติดลบเลย
ติดลบครับ
หมายถึงตอนนั้นใช่ไหม
ตอนนั้นครับติดลบ
ครับ
แต่เมื่อพอได้เข้าไปได้ฝึกได้อะไรเงี้ยแล้วเข้ามาเล่นในสนามจริงผมทึ่งฮะ
ทึ่งเลย
ผมให้คะแนนเขา5
โอ้โห
โอ้โหทึ่งเลยให้5เลยครับ
ให้5ครับ
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอครับ
ครับ
โอ้โห
ดีใจไหมฮะ
คะแนนเต็ม100ครับล้อเล่นครับ
โอ้ย
10ครับ
เต็ม10ได้5
เต็ม10ได้5
นี่ก็เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับคุณอาร์ตี้นะครับ
ครับ
ก็คงจะพี่เขามีมารยาทอ่ะ
ใช่ครับถ้าเกิดเขามี